สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาขายธนูครับ ก็เป็นธนู ทรงออตโตมัน แรงน้ำประมาณ 25 ปอนด์ ทำจากท่อ PVC ซึ่ง พิสูจน์แล้วว่าให้แรงดีดที่ดีมีความคงทน แล้วก็สามารถซ่อมแซมได้ง่าย ก็ ราคาก็กันเอง 990 บาท ไม่รวมลูก ถ้าเอาลูกด้วยก็3ลูกล้อ3ลูก1,000 บาทครับ อันนี้ไม่ได้บวกราคาค่าลูกนะ ลูกมันแพงเอง ก็ สวยงาม มีการตกแต่งอย่างสวยงาม ใช้งานได้จริง สามารถใช้ยิงสัตว์ ยิงปลา ยิงคนได้นะครับ ก็ดูครับสวยงาม ซูมเลย ซูมเลยครับ เอาเข้ามาซูมไล่ซูมเลยครับ ให้เห็นถึงความสวยงามนะครับ นะครับ ใช้ได้สวยงามดี ก็เดี๋ยวจะยิงให้ดูสักนิดนึง ก่อนอื่นต้องทำใจก่อนว่าลูกธนูมันไม่ค่อยดีมันคด แล้วก็ลูกธนูมันทนแรงของธนูไม่ได้ แบบว่าแรงมาก ก็เดี๋ยวจะยิงให้ดูนะครับ อยู่ข้างหลังเลยครับอยู่ข้างหลังเลยครับ เห็นจะเห็นว่ามีการโมลูกธนูนะครับ เพราะว่าลูกธนูแย่มากครับ เป็นลูกธนูที่ห่วยที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา อันนี้ก็จะยิงแบบออตโตมันด้วยทรัมริง ไปดูได้ครับก็เข้าตัวคนแน่นอน ความแม่นยำก็อยู่ที่คนยิงนะครับ ไม่ได้อยู่ที่ธนูไม่ได้อยู่ที่อะไร ก็คือคนยิงยิงแม่นมันก็แม่นนะครับ ถ้ายิงไม่แม่นมันก็ไม่แม่น การยิงธนูแบบ อย่างเงี้ยแบบ traditional มันจะต้อง ฝึกฝนเป็นอย่างมาก ไม่สามารถที่จะมีศูนย์เล็งหรืออะไรได้ก็ใช้การยิงบ่อยๆ ให้คุ้นเคยนะครับ การยิงด้วยทรัมริงก็ จะดีกว่าการยิงแบบยุโรป เยอะคือลูกมันจะสะบัดน้อยกว่า ซึ่งถ้าลูกสะบัดแรงๆกับธนูที่แรงขนาดนี้ก็ลูกคดกลางอากาศแน่นอน <coughs> เรามาดูครับว่าความแรงเป็นยังไง อันนี้ก็ ยิงทะลุมานะครับ ทะลุเป้ากระดาษทะลุกล่องนะครับ ตืดทะลุ
โอ้
นะครับ คือถ้าสมมุติว่ามีโจรมาแอบอยู่หลังประตูอุ้ย โดนนะครับ แรงนะครับ อันตรายก็ เอาเทียบให้ดูหล่อนะครับ ครับผม ราคาก็ 990 บาทถูกโคตรโคตร ไม่มีธนูที่จะแรงขนาดนี้จะถูกไปกว่านี้อีกแล้วครับ นะครับ ก็ไม่ได้เอากำไรอะไรมาก ก็ต้องเอากำไรนะครับ เพราะเป็นการค้าขายนะครับ ไม่ได้มูลนิธิ ครับผมก็ดูความแม่นยำนะครับ ก็ ขนาดระยะอย่างนี้ ยิงปืนนี่ยังไม่แม่นขนาดนี้เลยครับ ครับผม ขอบคุณครับ 990 บาทติดต่อด่วนนะครับจำนวนจำกัดในแต่ละเดือนนะครับ ตามกำลังการผลิต ซึ่งผลิตอยู่แค่คนเดียวนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ